เรียบร้อยเลยครับ เจ้าต๋อยหลอย เฟืองเกียร์แตกครับผม ดินทรายนะครับ เจอทรายเมื่อวานแล้วก็มาเจอหลุมทรายตรงนี้อีกจบชีวิตเลยนะครับ เอากราบสวัสดีแล้วก็ทักทายพี่น้อง FC ทุกท่านครับ มาดูกันดึงกันครับ ต้องลากออกครับผม เกียร์แตก เฟืองเกียร์แตกแล้ว
โหมันยาวโพด
จอนโซจอนโซ ถอยถอยจอนโซไหมจอนโซเขาจอนโซเขา
เห็นไหม
เกียร์แตกแล้วไปดึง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 ไป
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวจอนโซอีกก่อน
บ่ถอยคันเหนียวลงให้หน้า
แตกเลยบ่
แต่ว่าดึงออกไปพุ่น ดึงออกไปพุ่นนะเดี๋ยว
เสื้อเกียร์แตกน้ำมันเกียร์
ถอยอีกได้โย
ว่าดึงออกพุ่นเลยนะไปจอดไป
เรียบร้อย
เอาเมื่อลากเมื่อ
เรียบร้อยเรียบร้อย
ดึงลงให้หน้าผมว่าอยู่ในหน้า
นะไปยังพอจะบ่เคียงหมู ฮะโอ้ยอันตรายสัน
เบรกบ่มี
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้ควายเย็นโซ่ยาวแล้ว
ค่อยๆโยกแค่
มันสตาร์ทเครื่องได้อยู่ได้ล่ะต่อย
มันกล้าบีเกียร์ผมได้หลาย
ห่วยบ่มันบ่นี่ได้อล่ะ มันบ่ได้ดึงยากเด้มันขึ้นมาแล้วรถนั่น
ไปหักเหมือนเลยหักเหมือนเลย
ถอย
โยกโยกโยกเข้าไว้นะคุณได้ป่ะนี่
ถอย
เดี๋ยวอย่าเฝ้าถอย
พอ
หักหัวออกหักหัวออก
เดี๋ยวเวียนไปใกล้ๆพ้นหมด
เดี๋ยวรถไปใส่มาครับป่ะนี่
เฮ้ย เอา นึกว่าใส่โซ่แล้วก็เรียนแห้งเด้อ
พอ
พอก่อน
ไป
ไปอยู่ไปอยู่
ไป
เบิ่งกันน้ำเบิ่งกันน้ำเบิ่งกระจกเบิ่งกันน้ำ
เดี๋ยวคนรัดบ่ เดี๋ยวแป้วโสมไม่ไปอยู่นั้นไปเพราะว่ามันหันค่าลอย
ข้าใส่ซื้อ
ไปเลยไป
ไปเลยไปเลย
กลางมันต้องตรง
ไหลอย่าเดียงแง้งค่อยๆไหลไป
ไปก่อนบักต้อยก็ลองเหยียบเบิ่งให้เบรกกัน
เด็กอยู่วะ
บ่อยู่บ่อยู่ ขอนลัดขอนลัด
พอ
เออ
เขากลับกันได้อยู่
เอาได้อยู่บ่นี่ เรียบร้อยเลยต่อยลอย เกียร์แตกแล้ว เสือ คิดว่า
กลางเลยที่หรอ
ฮะ
เหล้าเลย
โอ้ ตัวหลังเห็นเลย เห็นเลย แตกพาลงมาสิเลย
เราจะไปเด้อ
ว่าเชื่อมได้อยู่ เชื่อมได้อยู่เสือมัน
ตัวทั้งในเป็นวัดที่
ข้างในนะไป
เรามาเรายกมารุ่นเรากลัว ไปหาไว้ดอก
เราหาไว้แล้วติ ยกเท่าไหร่ล่ะ
30,000 กว่า
เนี่ยมัน
จอดเป็นปี
จอดเป็นปี <laughs> ต้อยร้อยว่าจอดเป็นปีว่าซั่นว่าวันนี้
ไปใส่มาครับ
เออ ขอไปใส่ ไปใส่
<laughs> เรียบร้อย เกียร์แตกเรียบร้อย สตาร์ทเครื่องยกดำบ่ได้บ่ เอาบักจกขุดเอา เอาเมือเฮือน เอาบักจกขุดเอา เอามีดมาปาดนี่ มีดมาปาด
เบา
เอากินดีบ่หมดที่สั่น เปลี่ยนแต่เกียร์ถอย เปลี่ยนแต่เกียร์ถอย
เดี๋ยวผมถอยแตก เสื้อแตกเอาเลย
เสื้อแตกเลยเหรอ
ดังกึกกึกกึกแต่เดินวน
มันไปสู่ทรายหมู่บ้านนะ มันเลยคัก
ได้ซาก มาแตกซะเอาเลย
ดังแท้ไป เทียบแต่ก่อน
<laughs>
ว่าเกียร์ถอยก็หม่องใดมีขายเนาะบาด
ฮะ
อยู่เครื่องเกียร์ถอย
ก็ถอยมีอยู่ แต่ว่าข้างในที่มันจะเป็นยังไงบ่จัก เคยเปลี่ยนมาแล้วเทื่อหนึ่ง 32,000
เออ เสื้อมันแตกก็บัด
ถอยก็จะบาด
เสื้อเอาไปเชื่อมเอาได้อยู่
เชื่อมเอาบ่ เสื้อกะแตกแล้ว
เชื่อมเอาก็คือเก่าละ เบ้าลูกปืนบ่อยู่
บ่ว่ามัน
โอ้ย เรามาใส่ตารางน่ะ
เออ ใส่เกียร์ฮีโน่เลย ปาดหน้าเพจใส่ไหม คันฮูว่าตรงกันก็ปาดเอาหน้ามันใส่
เอารถยกมานะ รถยกเรา เอารถไถอะ ไปเอาเหล็กกัน ขอเอา
เหล็กแข็ง เหล็กแข็ง ต้องเอาเหล็กแข็งดึง
เหล็กอยู่นี่เอากาวสองอันมีหู เดี๋ยวรถไถใส่มา
มาแล่น
มันสิมีหูทั้งสองข้าง
เออ
มันอยู่หม่องไอ้ปลั๊กไฟอยู่ขอบหัว
ไปออกลงไปก่อน
มันจะแก้แค่นี้มันเกี่ยวมากนะ
เอาเหล็กก้อนไม่ได้กาน่ะ แล้วมันมุนแล้วมันสายงอ
มันมีอันเดียวมันมีอันนึงอยู่หันอยู่หม่องไอ้ใต้อันหม่องปลั๊กไฟอ่ะ
เรียบร้อยเรียบร้อยน้ำย้อยแซะแซะ <laughs> ต๋อยหลอยเอ้ย เดี๋ยวบอกอีแน่นเอารถไถเอาเหล็กมานำ ลากแล้วครับเกียร์มันแตกแล้ว นี่ละ แม่น ลากเมื่อหาช่างหมดแล้วบัด ครับลากซ่อมอย่างเดียว ดำก็ยกบ่ได้ ต้องไปเอาดินออกอีกบักจกก้นบัดนี้
เราได้ดินพวกเมื่อนำ
โอ้ย นี่แหละแม่ใหญ่เอ้ย ยามแล่นได้เงินก็ได้อยู่ พัดยามซ่อมติ
โอ้ย คือกัน
ใจสิขาดรถ
หาเงิน เดี๋ยวฮู้จักแล้วล่ะ
ความลำบาก
ก็ได้หลายๆ แต่ม่วนแต่ม่วน ม่วนออกสองคันพุ่นแหละ
เอา มาครับ เพิ่งได้สองเที่ยว เดี๋ยวลงไปใส่ดินอีก ไปเลย บ่ได้ถ่าแล้ว ถอยเข้าเลย ไป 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 ส่งไปเลย นั่นละ นั่นละ อยู่ซื่อต้นไหน นั่นละ นั่นน่ะ อย่าหักล้อ ล้อขวาง ล้อขวาง พอ พอ ยกได้อยู่นั่น เสียบ เอามาเบิ่งครับ พ่อใหญ่หนองสิออกได้บ่เนาะ พ่อใหญ่หนอง พ่อใหญ่หนองหน้าลม น่าน ว่าแล้ว <laughs> ยกถอย ยกถอย ส่งเลย บัดนี้ส่งเลย ส่งออกมาเลย ส่งมาส่งมา ส่งมา โอเค ไป ขึ้นรถเฮ้าบ้านี่ ให้พ่อใหญ่เข้าไปบ้านี่ ครับ เรียบร้อยครับเสร็จไปหนึ่งครับผมเกียร์แตกเลย ขนาดมิตซูอ่ะ มิตซูยังเรียบร้อยครับ ต้องระวังเนี่ยอันตรายอย่าฝืนครับ ขับรถอย่าเอาแต่ความมันอย่าเอาแต่ความสนุกนะ ต้อง ถนอมด้วย
ยังไง
เกียร์แตก
โอ้
ต่อยรอยเสร็จไปหนึ่งครับเดี้ยงไปแล้วพี่น้อง
มันรถยังน้ำมัน
เอารถไถลากเมื่อวาน เอารถไถลากครับจากตรงนี้ไปถึงบ้านก็ราวๆประมาณ2 กิโล มารอดูกันว่า
ต้อยจะอยู่ได้หรือไม่
จะหมดไปเท่าไหร่นะครับ คิดว่าไม่น่าจะหลุด 20,000 ถ้ายกลูกนะ แล้วเกียร์มิตซูด้วยครับนี่เจ้าตรอยตายแล้ววันพีชเสร็จเลย เจ้าวันพีช
ตอนนี้ หาเกียร์แรกไม่ได้
ตัวแรงของเราครับ ตัวแรงเรียบร้อยเลยตัวแรง เกียร์แตกเป็นที่เรียบร้อย แต่ก็ต้องมาลื้อดูก่อนครับว่า จะมีตัวไหนบ้างที่เกิดความเสียหาย
รถ
นะครับ เรายังไม่รู้ว่าตัวไหนจะเกิดความเสียหายมากมายเท่าไหร่ ถ้า
อุ้ย
ยัง
ไหลเลยไหลไหลใส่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 
ยาม
จุ๊บแจกกันจุ๊บแจกนะ
ถอยแบบใกล้ๆนะครับตอนนี้ แล้วก็มีงานแปลงแล้วก็งานหมู่บ้านอีกแต่ว่าก็ยัง ไม่ได้เก็บเดี๋ยวรอเก็บงาน เที่ยวก่อนได้งานทอยก่อน เก็บงานทอยก่อนครับ30 เที่ยว ให้เจ้าของที่ครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวดินตรงนี้หมด
ม้วนจุก
เอาโพนนะครับเอาโพนไว้ให้เขา
ไม่
ดินโพนพี่น้องดินโพน
ให้เล่น
นะครับผม
เล่นแน่
ดินโพนให้เจ้าของนา
หัวแตก
ๆ
สำหรับคลิปนี้ก็ พี่ๆน้องๆ FC ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กับทางช่องแล้วก็ทางทีมงานด้วยนะครับ อย่างนี้นะครับ ถ้าพลาดมาเสียหายมาก็ซ่อมหนัก เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเลย
เอาเป็นโอ้คือกูมาถ่ายตอน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยฮะ เรามาติดตามกันต่อคลิปต่อไปว่าเจ้าต๋อยจะ หมดไปเท่าไหร่จะซ่อมเลยหรือว่าจะจอดนะครับ ถ้าจอดนี่เป็นพิพิธภัณฑ์แน่รถเจ้าต๋อย ไม่ได้ซ่อมง่ายถ้าจอดแต่ถ้าเอาไปร้านซ่อมเลยน่าจะได้ซ่อมต้องมาดู ว่าพ่อกับแม่ของมันจะให้ซ่อมเลยหรือเปล่านะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขทุกๆคนครับผม เก็บงานทอยให้เสร็จ